สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 27 พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์มีกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก อิสตันบูลเบเลเซเฮียเสมอเปโตรคุป1-1 ผลฟุตบอลไทย FA คัพรอบที่ 2 อุทัยธานีพ่ายกับทางด้านสุโขทัยไป0-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ หลังจาก 90 นาทีทั้ง 2 ทีมเสมอกันที่0-0 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน คาสเตลอนเสมอลาซิ่งฟอร์โรส0-0 และเลบันเต้ชนะมาลาก้า4-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ลีดยูไนเต็ดชนะลูตันทาวน์3-0 คู่ระหว่างพอร์ตสมัตกับมิลวอลคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ มิดเดิลสโบรพ่ายกับด้านแบ็กเบิร์นโลเวอร์0-1 คาร์ดิฟซิตี้พ่ายควีนพาร์คเรนเจอร์0-2 และดาร์บี้เคาน์ตี้พ่ายกับด้านสวอนซีซิตี้1-2 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เลสตาร์เบลเกตทางด้านสตูดการ์ด5-1 สตอมการ์ดชนะชิโรนา1-0 โบโลญญาพ่ายกับด้านลิว1-2 แอตตันวิลล่าเสมอยูเวนตุส0-0 โมนาโกพ่ายกับด้านเบนฟิก้า2-3 เดนาโมซาเกร็บพ่ายโบรุสเซียดอร์ทมุนด์0-3 ลิเวอร์พูลชนะเรอัลมาดริด2-0 PSV ไอเฟนชนะชัตเตอร์โดเนต3-2 และกลาสโกว์เซลติกเสมอคลับบรูช1-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 27 พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Channel modsunk กันด้วย เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ